Sharing love today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจ คือรักยิ่งใหญ่จากเบื้องบน แต่ยังมีแสงดวงดาว
สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ มุมมองมองเห็น เรามาฟังว่าวันนี้อาจารย์วีรชัยโกแวร์หรือสลัดได้แบ่งปันไว้อย่างไรบ้างที่จะเป็นพระพรในเวลานี้4ข้อก้าวเดินทันที ตอนใหม่ ลงมือรับด้วยปากคือตอนที่2ของรายการนี้ คำพูดซึ่งออกมาจากปากของเรานั้นมีอิทธิพลอย่างมากมายต่อความสำเร็จและความล้มเหลว ต่อชัยชนะ และการพ่ายแพ้ สารพัดสิ่งที่เราเห็นล้วนมาจากพระวาทะ และสารพัดสิ่งในโลกนี้บังเกิดขึ้นมาก็เนื่องจากพระดำรัสของพระเจ้า เช่นเดียวกัน เราใช้คำพูดชักจูงคนให้คล้อยตาม เราใช้คำพูดเมื่ออธิษฐาน และเราใช้คำพูดสร้างหรือทำลายมิตรภาพได้ ครับคำพูดเป็นสิ่งสำคัญแล้วล่ะครับเพราะว่าพระวาทะของพระเจ้านั้นสั่งสอนเราก็มีฤทธิเดชมีอำนาจและเป็นความจริง ที่พระองค์ทรงให้กับมนุษย์มาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนปัจจุบันนี้แต่มนุษย์ไม่ได้สนใจบางคนก็ละทิ้งอ่านแล้วก็ผ่านไปไม่มีการใคร่ครวญและลงมือปฏิบัติธรรม คำพูดมีอำนาจ ผู้ซึ่งแสวงหาความสำเร็จแห่งชีวิต ผู้ซึ่งแสวงหาชีวิตที่ดีงามพึงจำไว้ว่าคำพูดจะส่งผลสะท้อนให้เรา ครับคำพูดมีผล เป็นเงินเป็นทองก็ได้เป็นพระพรอันยิ่งใหญ่มหาศาลก็ได้เป็นทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองก็ได้อยู่ที่ปากของเราพระเจ้าทรงเจิมเราทุกคนเมื่อเราอธิษฐานจะให้เราพูดไม่ผิดพลาดและถูกต้องและเที่ยงธรรม ไม่มีใครซึ่งแสวงหาความรักแล้วจะพูดแต่เรื่องความเกลียดชังหรือการอิจฉาริษยา พระคัมภีร์สอนเราว่าลิ้นของเราคือหางเสือซึ่งจะนำชีวิตของเราไปในทางที่ดีหรือทางชั่ว ใช่ครับ เราไม่ใช่จะแสวงหาแต่ความรัก แล้วก็จะพูดแต่ความเกลียดชัง พูดการอิจฉาริษยาว่ากล่าวคนนู้นคนนี้นินทา พระคัมภีร์สอนว่าลิ้นของเราคือหางเสือ ครับถ้าเราพายเรือมีหางเสือจะบังคับให้เรา มุ่งเรือไปตามลำน้ำตรงไปจุดเป้าหมายของเราได้อย่างที่ไม่มีทางใดที่จะมาขัดขวางให้เดินทางไม่ถึงได้ หางเสือจึงเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นสิ่งที่เราพูดปากของเราก็จึงเป็นความสำคัญมากในการดำเนินชีวิต ให้พวกเราพูดด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อ ถ้อยคำแห่งการสร้างสรรค์ เรื่องความสำเร็จและเรื่องหนุนใจคริสเตียนที่มีความเชื่อควรฝึกหัดท่องข้อพระคัมภีร์สำคัญสำคัญ และถ้าพบข้อความใดที่ประทับใจควรจดบันทึกไว้ มันท่องจำอยู่เสมอและพูดบ่อยครั้งเช่นข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้โดยพระเยซูคริสต์ผู้ชูกำลัง พระเยโฮวาผู้บำรุงเลี้ยงข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่ข้าพเจ้ายังขาดอยู่นั้นและพระเจ้าเป็นกำลังของข้าพเจ้า ถูกต้องครับ แน่นอนครับชัดเจนครับพระคำของท่านที่แบ่งปันในเวลานี้เราต้องทบทวนสิ่งนี้ให้ดีครับ พูดมากๆพูดบ่อยๆพูดในสิ่งที่ดีและพูดกับตัวเองว่าโดยพระคุณความรักและฤทธิอำนาจข้าพเจ้าสามารถทำงานสำเร็จได้ เมื่อความท้อแท้ใจเกิดขึ้น จงพูดกับตัวเองเหมือนกษัตริย์ดาวิดว่าทำไมใจจึงฝ่อลง จงพึ่งในพระเจ้าพระเยซูพูดถึงสง่าราศีซึ่งพระองค์จะได้รับในอนาคตทั้งๆที่พระองค์ใกล้จะถูกตรึงบนไม้กางเขน พระองค์ไม่พูดถึงความสยดสยอง และพระองค์พูดถึงชัยชนะ เห็นไหมครับความมั่นคงความกล้าความอดทนความเข้าใจในพระวจนะ จะทำให้เราเกิดในสิ่งที่ไม่มีจิตใจที่อ่อนแอหรือท้อแท้ต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเราใช้ปากของเราพูดให้เกิดประโยชน์และพูดอยู่กับตัวเองบ่อยๆว่าเรามีพระเจ้าเรามีพระวจนะเป็นฤทธิเดชและมีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นสหายเลิศที่ปรึกษามหัศจรรย์ของเรา อาจารย์เปาโลแม้อยู่ในคุกก็ไม่ได้พูดถึงความลำบากของตนแต่กลับเขียนจดหมายไปหาพี่น้องคริสเตียนด้วยถ้อยคำแห่งความชื่นชมยินดีว่า จงโสมนัสยินดีในพระเจ้า อย่าพูดถ้อยคำแห่งการสงสารตัวเองเป็นอันขาดเพราะจะยิ่งพูดจะยิ่งสงสารตัวเองอย่าพูดถ้อยคำแห่งความอ่อนแอของตนเพราะจะยิ่งทำให้เราอ่อนแอมากขึ้น ใช่ครับบันทึกในพระวจนะของพระเจ้า นับพันปีมาแล้วอาจารย์เปาโลเป็นคนที่มั่นคงและมีความเชื่อไม่สงสัย และยินดีในพระเจ้าอยู่เสมอเพราะดูพระเยซูเป็นแบบอย่างท่านจะต้องถูกตรึงบนไม้กางเขนจะต้องสิ้นพระชนม์ท่านไม่ได้พูดถึงความน่ากลัวสิ่งเหล่านั้นเลยแต่ท่านกลับพูดถึงแต่ชัยชนะฉะนั้นชีวิตของเราต้องคิดอยู่ในจิตวิญญาณในใจของเราอยู่เสมอว่าเราได้ชัยชนะแน่นอนเพราะเรามีพระเจ้า ตอนสุดท้ายอาจารย์วีรชัยได้ย้ำว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งในพระนามของพระผู้เป็นเจ้าในการอธิษฐานจงพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อครับท่านผู้ฟังครับสิ่งเหล่านี้ก็บอกให้เห็นว่า เราต้องมีความเชื่อที่ชัดเจนลงมือรับด้วยปากก็ต้องลงมือทำแล้วให้ระวังระวัยปากของเราเป็นพระพรและเป็นพิษร้ายได้เมื่อเราไม่มีสติและไม่ใคร่ครวญในถ้อยคำที่สั่งสอนจะไม่เกิดผลกับชีวิตจงระวังระวัยเพื่อให้เกิดผลกับชีวิตในครอบครัวของท่านในการดำรงชีวิตบนโลกชั่วคราวใบนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรการแบ่งปันในวันนี้ให้เป็นมงกุฎนพคุณแห่งชีวิตแก่ทุกท่านที่ฟังรายการสวัสดีครับ
Sharing love today. All the time we pray that we will stay to tell the world about the greatest love. Sharing love today. The love which come from heaven above. That is the love which pours from on the heart. Sharing love today. แบ่งปันรักวันนี้ใช้ทุกนาทีบอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่